สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนครับ วันนี้พาพี่น้องออกแว่นครับ มาเบิง อ่าธรรมชาติครับ ช่วงฤดูแล้งนะครับเนาะที่อ่างเก็บน้ำหนองค้อสันเขื่อนหนองค้อครับไปเบิงน้ำกันพี่น้องเป็นยังไงครับเออพี่น้อง เหลือแต่ ตอนเช้าๆครับพระอาทิตย์ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากครับ เจ้านกพิราบครับ สองทางทางพี่น้อง อ่างเก็บน้ำเลาะขึ้นสันเขื่อนกันพี่น้องสิพาไปเลาะไปทางสันเขื่อนด้วยครับ เป็นจังได เก็บบรรยากาศในฝากพี่น้องคือเก่าครับยามมื้อเช้าครับ นี่คือบรรยากาศ เดินรอบๆครับ ตอนนี้กำลังสิมาโค้งขึ้นสันเขื่อนครับพี่น้อง ทุกคนครับ โค้งขึ้นแล้วครับ ความแห้งแล้งครับมาเยือนความแห้งแล้ง ฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนนะครับ ชมป่าชมเขาชมธรรมชาติชมหนองน้ำครับ ขึ้นบนสันเขื่อนแล้วพี่น้องบ้าน ชมวิวน้ำกันครับ ครับ ของแท้ครับของแท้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  ของแท้ของแท้ มากับสองล้อคู่ใจครับมื้อนี้ สองล้อคู่ใจครับ เหลือแต่ความแห้งแล้งครับทุกคน โอ้บรรยากาศความแห้งแล้ง บรรยากาศ ส่วนทางเขื่อนครับเหลือแต่ความแห้งแล้งให้ทุกคนได้เบิ่งครับ ก็มีหน้าหน้าตกปลาหลายท่านครับก็เป็นแนวทางนะครับมามาตกปลาก็ได้ครับ เก็บน้ำหนองค้อครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับ มีที่ตกปลาเยอะแยะครับทุกคน เดี๋ยวพาลงมาเบิ่งครับ บรรยากาศครับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำครับ พี่น้องบรรยากาศครับ น้ำหนองคอครับโอ้ สวยครับ เสียแน่แต่ ฤดูแห้งแล้งเข้ามาเยือนครับฤดูแล้งมาเยือนครับทุกคน แต่ว่าบรรยากาศดีครับตอนเช้าๆครับ นี่คือบรรยากาศอ่างเก็บน้ำหนองคอครับทุกคน โอ้บรรยากาศสวยมากครับทุกคน เดี๋ยวแน่แต่แห้งแล้งครับความแห้งแล้งมาเยือนแล้วครับ ช่วงเดือนมกรานะครับปลายเดือนมกราเนาะ ครับละบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้เป็นวัดหนองค้อนะครับเนาะ โดยประมาณครับ ครับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาทุกคนไปก่อนด้วยครับไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยววันช่วงหน้าฝนบรรยากาศเขียวๆพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ครับอันนี้คือบรรยากาศช่วง เดือนมกรานะครับเนาะปลายเดือนมกราขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเนาะก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย